สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
เราสองคนเป็นตัวแทนสมาชิกในรายวิชาวิทยาศาสตร์ในชีวิตประจำวันกลุ่มเรียนที่ เจ็ด กลุ่มย่อยที่ แปด ครับ
ค่ะ
วันนี้เราจะมานำเสนอเกี่ยวกับเรื่องราวที่ทำให้สุขภาพเสื่อมโทรมก่อนวัยอันควรครับ ว่ามีสาเหตุอะไรบ้าง
ค่ะ
อะไรที่ทำให้สุขภาพของเราเสื่อมโทรมก่อนวัยอันควรครับ
ค่ะ คุณทราบหรือไม่คะว่าร่างกายของคนเรานั้นเสียพลังงานไปมากแค่ไหนในการปฏิบัติภารกิจในแต่ละวัน และยิ่งหากคุณมีพฤติกรรมที่ไม่เหมาะสม ก็จะยิ่งทำให้คุณมีสุขภาพเสื่อมโทรมก่อนวัยอันควรเร็วยิ่งขึ้นด้วยค่ะ
ครับ เรามาดูถึงสาเหตุแรกนะครับที่ทำให้สุขภาพเสื่อมโทรมก่อนวัยอันควร และใกล้ตัววัยรุ่นในสมัยนี้ได้มากที่สุดครับ นั่นก็คือบุหรี่ครับ
ค่ะ
ตอนที่หนึ่ง เรื่องบุหรี่ หากถามว่าผู้ที่สูบบุหรี่รู้หรือไม่ว่าบุหรี่มีโทษ ส่วนใหญ่ก็จะรู้ว่ามีโทษมากมายมหาศาล แล้วถ้าถามว่าทำไมไม่เลิก มักจะได้คำแก้ตัวต่างๆกัน ที่จริงแล้วการสูบบุหรี่เป็นการทำร้ายตัวเองและคนรอบข้างอย่างไม่รู้ตัว บุหรี่ทำให้เกิดโรคมากมาย เช่น มะเร็งในปอด มะเร็งที่ปาก ที่กล่องเสียง ที่หลอดอาหาร แม้แต่ที่กระเพาะปัสสาวะและตับอ่อน หลอดลมอักเสบเรื้อรัง ถุงลมโป่งพอง โรคหัวใจ โรคแผลในกระเพาะอาหาร และเมื่อสูบในปริมาณมากๆ สิ่งที่ปรากฏให้เห็นจากภายนอกก็คือ ริมฝีปากคล้ำ มือเล็บเป็นสีเหลือง ขอบตาคล้ำ สภาพผิวเสื่อมโทรม จึงเป็นสาเหตุให้แลดูสุขภาพเสื่อมโทรมอย่างเห็นได้ชัดค่ะ
เราไปดูตัวอย่างกันดีกว่าค่ะว่าบุหรี่ส่งผลกระทบต่อสุขภาพร่างกายและสุขภาพจิตใจของผู้สูบอย่างไรบ้างค่ะ
จากตัวอย่างจากวิดีโอนะครับ เราจะเห็นได้ว่าวัยรุ่นนะครับชอบคิดว่าการสูบบุหรี่นั้นสามารถทำให้คลายเครียดลงได้ ทั้งที่ความเป็นจริงแล้ว การสูบบุหรี่ไม่ได้ช่วยให้คลายเครียดนะครับ ซ้ำยังเป็นการทำร้ายร่างกายทั้งทางตรงและทางอ้อมไม่ว่าจะเกิดโรคต่างๆ เช่นโรคมะเร็งครับ หรือว่าเป็นสาเหตุที่ทำให้สุขภาพเสื่อมโทรมด้วยครับ
ค่ะ คงนึกไม่ถึงสินะคะว่าเจ้ามวลเล็กๆสีขาวๆที่สูดเข้าไปวันต่อวันจะส่งผลกระทบต่อสุขภาพร่างกายและจิตใจได้มากขนาดนี้ และลองนึกดูสิคะว่า ในอีกสิบปี ยี่สิบ ปีข้างหน้าร่างกายของคุณจะเปลี่ยนแปลงไปได้มากแค่ไหนค่ะ
ต่อมานะครับ เรามาทราบถึงสาเหตุที่สองที่ทำให้สุขภาพเสื่อมโทรมก่อนวัยอันควรครับ นั่นก็คือเครื่องดื่มผสมแอลกอฮอล์
ค่ะ
ถึงเราจะไม่ได้ดื่มจนถึงขั้นแอลกอฮอลิซึมหรือติดเหล้านะครับ แต่ถ้าดื่มเป็นจำนวนมากและสม่ำเสมอ ก็จะทำให้สติปัญญาและสุขภาพร่างกายเสื่อมถอยลงได้เช่นกันครับ
ค่ะ
เรื่องที่สอง เครื่องดื่มผสมแอลกอฮอล์ เครื่องดื่มผสมแอลกอฮอล์ ถ้ากินเข้าไปแล้วก็จะส่งผลโดยตรงทั้งทางสภาพร่างกายและสติปัญญาที่ถดถอยลง ผู้ที่ดื่มในปริมาณไม่มากจะรู้สึกผ่อนคลาย เนื่องจากแอลกอฮอล์ไปกดจิตใต้สำนึกที่ควบคุมตนเอง ทำให้กล้าแสดงออกขึ้นมา แต่ถ้าดื่มในปริมาณมากขึ้น ก็จะกดสมองส่วนอื่นๆ ทำให้เสียการทรงตัว พูดไม่ชัด จนกระทั่งหมดสติในที่สุด การขับขี่ยานพาหนะในขณะที่มีอาการมึนเมา จึงอาจเกิดอุบัติเหตุได้ง่ายขึ้น จะเห็นได้ว่าปัจจุบัน กลุ่มผู้ดื่มแอลกอฮอล์ที่เป็นเด็กและเยาวชนอายุต่ำกว่า สิบแปด ปี มีแนวโน้มเพิ่มขึ้นอย่างรวดเร็ว อย่างเห็นได้ชัด ด้วยความคึกคะนองนี้เอง จึงเป็นสาเหตุหลักที่ทำให้เกิดอุบัติเหตุช่วง เจ็ด วันอันตราย ตามเทศกาลต่างๆเพิ่มขึ้นด้วยค่ะ
เราไปดูตัวอย่างผลกระทบที่เกิดจากการดื่มเครื่องดื่มผสมแอลกอฮอล์กันดีกว่านะคะ
เครียด คิดงานไม่ออก กินเหล้าดีกว่า
กูไปด้วย
กินเหล้ามันดี เพื่อนมันเยอะ เอาชนเอ้ย กินเหล้ามันดี เพื่อนมันเยอะ กินเหล้ามันดี เพื่อนแม่งเยอะ บอกแล้ว กินเหล้าเพื่อนเยอะ เอาชน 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 อืมเอาชน เอาชน เอาชน เป็นไหนกันหมดวะ เมา อยากกินเหล้าต่อ แอด
ครับ จะเห็นได้ว่าจากวิดีโอดังกล่าวนั้น วัยรุ่นในปัจจุบันมีค่านิยมผิดๆครับคือการดื่มเหล้าเพื่อเข้าสังคม
ค่ะ
ทั้งที่ในความจริงแล้ว เราสามารถ ทำอะไรก็ได้ครับเพื่อเข้าสังคมนอกจากการดื่มเหล้า เพราะการดื่มเหล้าเพื่อเข้าสังคมนั้น นอกจากจะทำให้สุขภาพเสื่อมโทรมลงแล้วนะครับ ยังเป็นอีกสาเหตุหนึ่งครับที่ทำให้การเรียนแย่ลงด้วยครับ
ค่ะ เห็นไหมล่ะคะว่าการดื่มเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ไม่ว่าจะในปริมาณมากหรือน้อยต่างก็ส่งผลเสียต่อสุขภาพร่างกายและจิตใจได้เช่นกัน ดังนั้นคุณควรเลือกตัดสินใจแล้วล่ะค่ะว่าคุณจะใช้ชีวิตที่มีอยู่ให้คุ้มค่าหรือจะให้สิ่งเหล่านี้มาบั่นทอนชีวิตของคุณให้สั้นลงค่ะ
และสาเหตุสุดท้ายนะครับที่เป็นสาเหตุที่สำคัญที่สุดที่ทำให้สุขภาพเสื่อมโทรมก่อนวัยอันควรนะครับ
ค่ะ
นั่นก็คือสารเสพติดครับ
ค่ะ
อืม อืม แม่งไม่เมาเลยเหล้าแม่งไม่ถึงใจ อืมอย่างอื่นดีกว่ามั้ย
เออแม่งง่วงด้วย
อืมเพื่อนอืมกูให้มึงว่ะ
อะไรอ่ะ
ดาว
ดาวอะไร
ดึงดาวมาให้ ของนี้มันไม่ได้หากันง่ายๆนะ
ขอบคุณครับ
เป็นอย่างไรบ้างคะท่านผู้ชมจากตัวอย่างและข้อมูลที่เราได้นำเสนอไปมีทำให้ท่านได้เห็นภาพขึ้นมาบ้างแล้วใช่ไหมคะ
ครับ นอกจากปัญหาที่ได้กล่าวมาแล้วทั้ง สาม ข้อนะครับ
ค่ะ
ยังมีสาเหตุอื่นที่ทำให้สุขภาพเสื่อมโทรมครับ ไม่ว่าจะเป็นการพักผ่อนที่ไม่เพียงพอ การรับประทานอาหารที่ไม่ถูกสุขลักษณะ รวมไปถึงการที่ไม่ออกกำลังกายอย่างเป็นประจำด้วยครับ
ค่ะ
ครับ เรามาฟังความคิดเห็นของเพื่อนๆเกี่ยวกับการดูแลตนเอง ที่จะไม่ให้สุขภาพเสื่อมโทรมก่อนวัยอันควรครับ
ค่ะ
ค่ะสำหรับเดียนนะคะ เดียนก็มีความคิดเห็นว่าเราควรจะพักผ่อนให้เพียงพอต่อความร่างต้องการของร่างกายนะคะ ก็คือ หกถึงแปด ชั่วโมงต่อวันค่ะ
เขาว่านะกินน้ำวันละหกถึงแปดแก้วอ่ะ ทำให้สุขภาพร่างกายแข็งแรงผิวพรรณดีด้วย
นี่นะ การออกกำลังกายจะช่วยให้สุขภาพและร่างกายของเราแข็งแรงเนอะ
ใช่ใช่โดยเฉพาะที่เราส่วนสุขภาพเราก็มีอาคารพละเราก็มีก็ไปออกกำลังกายกันได้นะ
ครับแล้วเราต้องอยู่ในสภาพแวดล้อมที่ดีมีต้นไม้เยอะๆอย่างเช่นคณะสถาปัตย์นะครับ
เราว่านะ อย่า on เฟซบุ๊กดึก จะได้พักผ่อนให้เพียงพอ
กดไลค์ได้ไหม
อาหารที่สะอาดนะคะถูกสุขลักษณะค่ะ
และที่สำคัญนะครับ ต้องกินอาหารให้ตรงต่อเวลาด้วย
ค่ะ อย่าลืมกินอาหารให้ครบห้าหมู่ด้วยนะคะ
ผมว่านะครับ เลิกกินเหล้าเลิกสูบบุหรี่ดีที่สุดแล้วครับ
ครับ นี่เป็นเพียงวิธีการส่วนหนึ่งนะครับ ในการดูแลสุขภาพร่างกายตัวเองนะครับ เพื่อให้สุขภาพร่างกายไม่เสื่อมโทรมก่อนวัยอันควรครับ
ค่ะ แม้ชีวิตจะได้รับการดูแลทั้งสุขภาพกายและสุขภาพจิต ก็มีการเปลี่ยนแปลงและเสื่อมถอยไปตามกาลเวลา แต่ถ้าหากคุณไม่ดูแลตัวเอง ใช้ชีวิตด้วยความประมาท มีพฤติกรรมเสี่ยงที่ไม่เหมาะสม เช่น การดื่มเหล้าสูบบุหรี่และเสพสารเสพติด ก็จะยิ่งเป็นสาเหตุที่ทำให้คุณมีสุขภาพเสื่อมโทรมก่อนวัยอันควรค่ะ
ครับสำหรับวันนี้นะครับ พวกเรากลุ่ม แปด นะครับ หวังเป็นอย่างยิ่งว่าผู้ที่ได้รับชมจะนำข้อคิดดีๆนำไปปรับใช้ในชีวิตประจำวัน
ค่ะ
เพื่อเป็นเพื่อดูแลร่างกายและสุขภาพของตัวเองไม่ให้เสื่อมโทรมก่อนวัยอันควรครับ
ค่ะ
สำหรับวันนี้พวกเรากลุ่ม แปด ขอขอบคุณมากครับ
ขอบคุณมากค่ะ
ร้อนแรมมาเนิ่นนานเพียงหนึ่งใจ กับทางที่โรยเอาไว้ด้วยความหนา ถูกแหลมคม ทิ่มแทง จนมันแทบจะทนไม่ไหว ชีวิตทำไมยากเย็นขนาดนั้น สองมือจะมีเรี่ยวแรงขนาดไหน แต่หัวใจ ของคน ยังยืนยันจะไม่ท้อ